Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper on a pole. Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go on and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, pull up one eighty, you're my boomerang.
โยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง HallCoolGamer ในเช่นเคยนะครับอ่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็ตอนนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าลุกนะครับผม ทหารรับจ้างนั่นเอง
Orders are absolute.
ก็แบบว่าที่เลือกหยิบตัวนี้มานะทุกคนก็แบบว่าเอามาเจอกับฝั่งตรงข้ามเป็นตัวซานินะแก้ทางได้อยู่แล้วนะทุกคนอ่ะ ระยะประชิดไง ไอ้ผมอัพไป skill สองก่อนเลยเมื่อกี้อัพผิดต้อง skill หนึ่งก่อนนะทุกคน
Come on.
เจอฟอร์เรนด้วยนะ ฝั่งนู้นมีฟอร์เรนติโลด้วย มา ลุกเรานี่เป็นสายแบบว่า ยิงฟรีสปอร์ตอยู่แล้วทุกคน ระยะประชิดไม่กลัวนะ ใส่เดี่ยวได้หมดอืม เอาครับผมจังหวะนี้เพื่อนผมไปเวทเวทเลสแล้วนะ แล้วเลสเราล่ะเฮ้ยอ๋อยังอยู่หรือเปล่าน่าจะอยู่หรือเปล่าน่าจะอยู่หวังว่าหวังโอเค หวังอยู่ เลสเขาไปแล้วนะ นี่ผมกดมากับเพื่อนนะเพื่อนผมเล่นเซเนียล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคครับ เดี๋ยวฟอร์เรนต้องไปเจอกัน
ถอย
เราไม่สี่ดีประเด็นโอเคสี่แล้วนะ เหมือนจะรู้หรือปะ
ถอย
เหมือนจะรู้ปะ
My orders are absolute.
อืมเขารู้เขารู้เขารู้ฟอร์เรนรอสี่มัน
กำลังไป
เฮ้ย เออ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวยดิ อะไรสี่
I need reinforcements.
สี่เสียวหัว อันนี้เราก็ dark ก่อนนะทุกคน
What even is your endgame, Gilder?
ตามจริงควรเอาเอพิโซดดากอนนะ นี่พอเราลงเราลงมาล่างเราเก็บฟอร์เรนแล้วต้องมา dark โอ้โห dark โดนส่งได้ด้วยสิ เมื่อเราได้ dark แล้วเราก็จะไปทำการเวท blue เขาซะเวท blue blue เขาก็เหมือน blue เราเฮ้ย
Come and get some!
skill ultimate พร้อมแล้ว
เอามาดิ
An ally has been defeated.
และและและไอฮอนตายไงเฮ้ย
You have been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยบีแจมมาตรงไหนวะมันเดินมาทื่อๆเลยนะ
Enemy double kill.
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง เฮ้ย งามไส้แล้วไงทุกคน ซานิป่านะ
skill ultimate
โอเคไม่เป็นไร
ยังไม่พร้อม
บีแจนได้บูไปเออ บีแจนได้บูส่วนซานิสไม่มีบูเล่น ฟาร์มเขาเงินโหลนะ โอเคนั่น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่างนั้นแล้วก็มีมังกรคำมาอยู่นะที่ผมดาวไปนะทุกคน
Honestly, I just want to take it easy.
เราจะออกเป็น Broken Spear เจาะไปเลยนะทุกคน คือเล่นตัวนี้ต้องเจาะนะนะครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออ ผมว่าผมต้องไปเติมบนบ้างแล้วแหละ
An ally has been defeated.
มันไม่น่ารอดนะ เทเนียผมไม่น่าไหว
What even is your end game, Gilder? I need
เอ้า
skill
reinforcements.
แล้วให้ป่ามารับ damage
ultimate พร้อมแล้ว
ถ้าไม่รับ damage คือเซเนียลตายแน่ๆทุกคน เฮ้ยโหโหแล้วมันขโมยเลสอย่างนี้ เราเครียด อ๋อเขาตีให้โอเคของครับของครับพี่ของครับ เออเนี่ย บุกเขาเกิดอยู่นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอามาดิ
Come and get some!
มาดิ
Enemy ultimate.
เฮ้ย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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนกันเฮ้ยฮัลโหล
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ย เฮ้ยเงาจริงดิ เอาสี่ทีนี่ว่าผมต้องกัน ตัวปิดล่างนะ
โจมตี ฟลอเรนติโน
โอเคโอเคโอเค
Hold the line!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
My orders are absolute.
โจมตี
แล้วฟอร์เรนไปไหนวะทุกคน
Company, charge!
ฟอร์เรนเขาหายวะ เหมือนเขาจะไปเอาเวลบูเราหรือเปล่า
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
เออเอาอยู่ไปเคลียร์บนเออเราล่างปล่อยเลยว่ะทุกคน
What even is your end game, Gilder?
ผมต้องไปช่วยเคลียร์บนนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไอ้ปล่อยปล่อยมันไป เอ้ยเซเนียลตาย
skill ultimate
เอ้ย
พร้อมแล้ว
แล้วถ้าผมเจออียุยด้วยไง
Company, charge!
โอ้โหแล้วอียุยโคตรแรง
Ultimate.
Soldiers never. Come and get some!
ซีรีส์ผมคิดว่าแรงนะทุกคน เราไม่ให้ผมปาเลยว่ะเรื่องนี้หมด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค
Has been defeated.
ฝั่งเขามีพื้นที่ในการเล่นแล้วนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อมป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาเป็นว่าผมขอไป กดล่างให้แตกๆไป แล้วกัน
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้ว่ะ กลางก็เข้าอีก อยากเจออยากเจออยากเจอนาย
Your tower has been destroyed.
อยากเจอไม่ต้องลงจะลงทำไมเฮ้ย
You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ต้องการอียุยนะ อียุยอียุย
I need reinforcements.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แล้วผมผมไม่คนโอ้โห
You have been defeated.
อียุยมันแรงจังอะเดินผ่าน
Ultimate.
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เหมือนต้องรอ สถานการณ์เงิน
I need reinforcements. The city will never fall!
ขอขอเทล
Enemy bloodbath. You have defeated an enemy.
พี่ โป้พี่โป้
Chong Horny Wing!
ชนะทางอยู่นะผมอะแต่แบบ
Has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยพี่แจมหลายรอบแล้วว่ะเฮ้ย แล้วมันหนีเฮ้ย เฮ้ยไล่ไม่ได้ไล่ไม่ได้
Teary.
โดดดิ แล้วมี skill move หนีวิ่งด้วย
Honestly, I just want to take it easy.
อืม
skill ultimate ยังไม่พร้อม
I need reinforcements.
เดี๋ยวเทล
Come and get some!
คนเลยน่าลงมาปิด ปิดก็ตายแล้วยุ้ยโอ้โห
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มันปล่อยได้เรื่อยๆมันปล่อยแบบยังไงก็โดนหรือมั่วด้วยเอาไว้ง่ายคือสุ่ม อืม ดูดิดูดิ โอ้โหแค่โดนเฉียด ผมว่า ในกันเวทดีปะ
Come on, laugh a little.
ผมรอเนี่ยผมเป็นรองเท้าด้วย โอเคจังหวะนี้ เลนบนน่าจะเสียนะเพราะว่าตอนนี้เขา อีเทลอยู่
Come and get some!
เฮ้ย อยากเจอ
Enemy onslaught.
เออ
Enemy legend.
Shunizu Bavalhor!
ล่างควรเอาล่างเพื่อนเราไม่เอาล่างกันเลย
กำลังไป
อืม คือไล่แบบนี้ผมว่าไม่เอาป้อมมันทำอะไรไม่ได้นะ คืออยากเอาคนก็ได้
skill ultimate พร้อมแล้ว
Hold the line!
เดี๋ยวเราจะกลับมาได้แล้วมั้ง
I need reinforcements.
มาดิเออแล้วก็แทกด้วย
Will never fall!
หลายรอบแล้วอะ
An ally has been defeated.
อะไรโอ้โหแล้ว
An enemy has been
เคลียร์ creep เลน Dark ที
แล้วเซนนี้ผมโดน
defeated.
Company, charge!
ไม่เอากันเวทเดี๋ยวไม่ต่อเลือดเลยเหรอ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
What even is your endgame, Gilder?
อืม
An enemy has been defeated.
โอเค
Honestly, I just want to take it easy.
กำลังไป
ประมาณ
skill ultimate พร้อมแล้ว
โอ้โหแล้ว
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเอามาดิสักทีดิเอามาดิเอามาดิเออ
Ultimate.
หมดแล้วน่ะ เอามาดิ
I could use some R and R.
ก็แค่นั้นน่ะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ได้ปะวะ
I need reinforcements.
ได้อยู่ มาดิมาดิฟอร์เรนมาดิ
Team has destroyed a tower.
จบจบ เอาแดงให้โอเค
Onslaught. You have defeated an enemy.
โหแล้วจังหวะนี้คอน
An ally has been defeated.
อืม
Bloodbath.
Shut down.
ถอย
ไม่ได้จริงว่ะ
Shut down.
จังหวะนี้ลิปโป้ต้องการบ้านให้เรานะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ไม่น่าทัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยทัน
Ultimate.
สวยดิ
ช่วยด้วย เคลียร์เลนก่อน ถอย
แม็กโดนมาเฮ้ย บอลเลยไม่มีอะไร
You have defeated an enemy.
Come and get some!
โจมตีซานิส เคลียร์เลนก่อน skill ultimate ยังไม่พร้อม
Infinite Slayer has appeared.
เฮ้ยเอาดักดัก
Prepare for the final battle.
ระวัง Dark Slayer ให้ที skill ultimate อย่าโจมตี Dark Slayer
Onslaught.
เฮ้ยเอาจริงจบได้เลยเนี่ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้มียุ้ย ยุ้ยไม่อยู่
I need reinforcements.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
โอเค
Infinite Slayer has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย skill Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เอาแล้วก็ไม่ปล่อยล่างโอ้จบละโอเคไม่เป็นไร
Hold the line!
จบได้ อยู่นะ
I need reinforcements.
ถอย
เฮ้ยมันถึกจังอะฟอร์เรน
ถอย
ไอ้ฟอร์เรนมันเล่นเป็นนี่ว่ะ
ถอย
You have been defeated.
พร้อม รวมตัว
สักตัว
โจมตี ฟลอเรนติโน เลน Dark เคลียร์เลนก่อน
สวัสดี โอ้ย เฮ้ยล่าง เอ้ยไก่หลุด
An enemy has been defeated.
ช่วยดู
Tiri.
I need reinforcements.
อ้าวมาดิเพื่อนอยู่นะ มาที
An enemy has been defeated.
ก็จะตาย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ยมึงดูเลือดเพื่อนมึงก่อนเฮ้ยใจเย็น
My orders are absolute.
skill ultimate พร้อมแล้ว โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่แรงเหรอ
Come on, laugh a little.
อืม
Hold the line!
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate.
ขอโทษด้วย
เฮ้ย จบไม่ได้ว่ะเฮ้ยทุกคน นั่นคือ กำลังเดินอยู่ไง
My orders are absolute.
ไปไม่ทันเฮ้ย
Ho ho!
มาแล้วไม่น่ารอด
skill ultimate พร้อมแล้ว
Come on, laugh a little.
ระวัง Dark Slayer ให้ที ถอย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเอาดาร์กดิ
ระวัง Dark Slayer ระวังระวัง Dark Slayer ให้ที
Come and get some!
รวมตัว
Honestly,
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ได้
ถอย
I just want to take it easy.
ต้องเคลียร์ล่างขึ้นก่อน
Hold the line!
ชิบหายแล้ว
นี่คืออาณาเขตของฉัน
ฟอร์เรนมันรอเปิด
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
โอเคมันไม่ อยู่มันไม่มันไม่ไปกลาง เฮ้ยฟอร์เรนดอกว่าวดอกว่าวเฮ้ยกลับมาดัก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Nice assist.
Ho ho!
ถามว่าวาดาร์กทันอยู่มั้ง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Infinite Slayer has been defeated.
He wasn't so tough!
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
Ho ho!
กำลังไป skill ultimate ยังไม่พร้อม
เราไปเดี่ยวด้วยไง
Charge!
โอเคได้อยู่
You have defeated an enemy.
Hold the line!
Onslaught. An ally has been defeated.
เฮ้ย
Double kill.
I need reinforcements.
โอเค จบบ้านจบกันเลยจบกันเลยไม่อยากเจอยุ้ยจบกันเลยจบกันเลยตีเลย
Ultimate. Shut down.
ตีเข้าไป
Honestly,
ตีหัว เข้าไป
I just want to take it easy.
โอ เค โอ้ย
An enemy has been defeated.
ในเกมมันตึงเอาเรื่องอยู่นะทุกคนโอ้โหเกือบไม่รอด คือเอาจริงๆมันก็รับ damage ได้แหละแต่แบบไม่ไหวอะ มา แล้วเซเนียเพื่อนผมมันได้ว่ะเฮ้ยมันเอาเรื่องต้องให้เขาต้องให้เขาทุกคน กดไปดิ อ่ะโอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.